สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ 7 เดือนสิงหาคมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ไม่มีฤกษ์งามยามดีนะครับวันนี้ทำกิจทำการใดๆก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า มุมดาวช่วงนี้มันมีเขาเรียกมุมดาวร้ายๆนะครับเกี่ยวเรื่องอุบัติเหตุเกี่ยวเรื่องของภัยต่างๆเกี่ยวเรื่องฟืนไฟเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุแบบ ทำร้ายร่างกายอะไรประมาณนี้นะครับเราจะเห็นนะครับในช่วงนี้เริ่มที่จะมีข่าวนะครับเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายนะครับไม่ว่าจะหลายๆแห่งนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันยังเป็นภัยเกี่ยวกับเรื่องการทำร้ายกันและกันอยู่ฉะนั้นก็ save ร่างกายตัวเองด้วยนะครับในช่วงนี้แล้วก็อารมณ์ด้วยนะฮะแล้วก็วันนี้เมื่อไม่มีเรื่องงามยามดีทำกิจทำการใดๆถ้าจะเป็นงานมงคลใดๆก็ตามนะครับก็เอาไว้วันหลังนะครับจะดีกว่าแต่ถ้าจำเป็นต้องทำก็ ระมัดระวังมันอาจจะมีอะไรขลุกขลักนะครับหรือว่ามีอะไรที่มันไม่ค่อยราบรื่นอยู่บ้างนะครับก็อดทนนิดนึงแล้วกันเนาะแล้วก็ เลขมงคลนะครับในช่วงวันนี้นะครับมีดังนี้ฮะมีเลข5นะครับเลข2นะครับเลข9นะครับแล้วก็เลข6นะครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข4นะฮะสีที่ถูกโฉลกนะครับในวันนี้นะครับมีอย่างนี้มีสีส้มนะครับที่ใช้ได้นะสีน้ำเงินนะครับสีดำนะครับแล้วก็สีเหลืองครับส่วนสีที่ไม่ใช้หรือว่าเลี่ยงคือสีเขียวนะครับแล้วก็ เรื่องของ วันนี้มีคนเขียนนะครับมาถามนะครับอยู่คำหนึ่งในช่วงนี้ถี่มากเลยก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับเขาว่ามูเตลูนะครับหลายคนก็เขียนมาว่ามันคืออะไรนะครับ มันมีคนเฒ่าคนแก่นะก็เขียนมาถามเหมือนกันนะครับเรียกว่าเป็นคุณลุงนะฮะจะว่าคนเฒ่าคนแก่เขียนมาถามนะครับว่ารุ่นของลุงก็ไม่มีนะครับมูเตลูคืออะไรนะครับเอาจริงๆมันเป็นคำจะว่าเป็นรุ่นใหม่หรือเปล่านะครับมันมาจากอินโดนีเซียนะครับมาจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะฮะเมื่อปีฉายเมื่อปี 2522 นะฮะเพราะฉะนั้น มันก็บางท่านก็อาจจะเกิดนานแล้วบางท่านอาจจะยังไม่เกิดอะไรก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบรุ่นเก่าโบราณเป็นคำโบราณไม่ครับมันเป็นหนังภาพยนตร์นะครับที่อินโดนีเซียเกี่ยวกับมันชื่อเอาเข้าไทยชื่อว่ามูเตลูศึกไสยศาสตร์ประมาณนี้นะครับมันเป็นหนังที่ว่าด้วยเรื่องของ ผู้ชายคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีผู้หญิง2คนนะแล้วก็ใช้พิธีกรรมใช้ไสยศาสตร์นะครับในการที่จะช่วงชิงนะครับหนุ่มหล่อผู้นี้มาให้ได้ด้วยทั้งไม่ได้ด้วยเล่ห์กันด้วยกลนะครับแต่ในเรื่องนี้แน่นอนว่าชื่อว่าศึกไสยศาสตร์เขาก็เลยใช้พวกไสยะนะครับหรือว่า พวกพิธีกรรมต่างๆเพื่อจะให้ได้มาประมาณนี้นะครับฉะนั้นคำนี้มันจึงใช้ไปนะครับในช่วงนั้นก็ยังไม่มีคำนี้สักเท่าไหร่นะแล้วก็มาช่วงหลังๆนะครับเมื่อไม่กี่ปีมานี่เองเขาก็นำมาใช้นะครับในเรื่องของการ ทำพิธีกรรมต่างๆให้เกิดความเป็นมงคลแก่ตัวเองหรือว่าทำพิธีบางอย่างเพื่อให้ชีวิตเฮงขึ้นนะหรือว่าอาจจะเป็นการเสริมดวงเสริมบารมีนะครับในเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักนะฮะบางคนก็มูเตลูเรื่องสุขภาพอยากให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเรียกว่าวิธีมูเตลูมันก็คล้ายๆนะครับบางคนถ้าของไทยเนี่ยมันก็เรียกว่าเสริมมงคลเสริมดวงชะตาประมาณนี้นะนึกภาพออกไหมฮะหรือว่าไหว้พระขอพรนะครับประมาณนี้นะครับคือเอารวมๆกันนะหรือว่าเป็นพิธีกรรมเพื่อก่อให้เกิดความเป็นประโยชน์นะครับเกิดประโยชน์ต่อผู้ที่อยู่ในพิธีผู้ที่ จะ สวดอะไรพวกนี้นะครับนึกออกไหมฮะว่าประมาณแบบนี้แหละก็เลยคำรวมๆว่าเป็นมูเตลูนะครับหรือบางคนก็เรียกสายมูเฉยๆนะฮะประมาณอะไรมูประมาณนี้นะครับก็จะได้เข้าใจว่าโอเคประมาณแบบนี้จริงๆมูเตลูนะครับมันมีหลายแบบนะ มูเตลูด้วย สถานที่นะครับก็ไปไหว้แต่ละแห่งนะเราจะเห็น มูเตลูเรื่องความรักสถานที่นั้น1 2 3 4นะฮะมูเตลูเรื่องของการงานต้องไปที่นั่นสิอะไรเงี้ยนะฮะมูเตลูเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับหรือว่าการความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับหรือว่าเรื่องของ จะเรียกว่าหน้าที่การงานตัวเองเนาะประมาณนี้นะครับหรือว่าเป็นมูเตลูเกี่ยวกับเรื่องของ เงินทองทรัพย์สินโชคลาภประมาณนี้นะครับนี่คือสถานที่ต่างๆนานาก็สุดแต่ว่าใครจะสร้างนะครับกิมมิคหรือสร้างพล็อตนะครับว่า แต่ละแห่งนะสมัยก่อนมันก็ไม่มีอะไรที่แบบชัดเจนนักนะครับแต่ว่าพอยุคหลังๆคนชอบในเรื่องนี้คนก็เลยหาสถานที่ต่างๆแล้วก็สร้างเป็นพล็อตขึ้นมานะครับ เป็นเรื่องของความรักต้องสถานที่แห่งนี้นะครับถ้าในกรุงเทพก็มีหลายแห่งนะฮะเราลองนึกถึงแถวแยกราชประสงค์ก็ได้นะครับมีแต่ละแห่งแต่ละที่นะครับเป็นพระพรหมพระอินทร์นะครับพระตรีมูรติพระพิฆเนศ โอ้โหเยอะแยะหมดเลยนะเพราะฉะนั้นก็ไปมูที่นั่นที่นี่อะไรประมาณนี้เป็นความเชื่อเรื่องสถานที่นะครับแล้วก็เป็นสิ่งของก็มีนะฮะสิ่งของก็อาจจะเป็นตะกรุดนะครับอาจจะเป็นหินสีนะฮะอาจจะเป็นหินทิเบตอาจจะเป็นรูปประคำนะครับอาจจะเป็นข้าวของบางอย่างที่นำมาพกติดตัวเพื่อก่อให้เกิดโชคลาภความสำเร็จอะไรต่างๆนานานะครับนี่เขาเรียกว่าเป็นมูเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งของนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับร่างกายด้วยนะครับมูเกี่ยวกับร่างกายบางคนก็อาจจะงดกินเนื้อสัตว์นะครับอาจจะเรียกว่าไหว้เสร็จแล้วก็พกสิ่งที่เป็น ศักดิ์สิทธิ์ของตนเองนะครับของสายมูแล้วก็งดทานเนื้อสัตว์บ้างหรือว่าอาจจะตั้งจิตอธิษฐานนะครับว่าจะไม่ทำสิ่งใดนะครับในช่วงวันนี้เวลานี้ หรือว่าไม่ร่วมเพศนะครับในวันนั้นวันนี้นะครับวันพระวันโกนอะไรประมาณนี้คือเป็นตั้งจิตอธิษฐานนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเขาเรียกว่ามูเตลูเหมือนกันนะฮะรวมไปถึงนะครับก็จะเรื่องของการสักยันต์นะครับ สักยันต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเรื่องของแฟนรักแฟนหลงอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นสายมูแบบหนึ่งนะครับ ถามว่ามันถูกต้องนะครับมันคือพุทธศาสนาหรือเปล่าก็แน่นอนนะครับพุทธเราอาจจะโดยตรงแบบเนื้อแท้ก็คงไม่ใช่นะครับแต่ว่ามันเป็นความเชื่อนะเพราะฉะนั้นไอ้ความเชื่อเนี่ยมันก็จะผูกพันนะครับมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะว่าไปนี่ตั้งแต่จริงๆก็ นู่นนะฮะก่อนพุทธศาสนาเกิดนะฮะของพราหมณ์เขาก็มีความเชื่อนะครับแล้วก็ของฮินดูนะครับของพุทธแล้วก็เรื่อยไล่มาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะผูกพันนะครับกับวิถีชีวิตของคนเรานะพุทธพราหมณ์ผีนะฮะก็จะอยู่รวมๆนะครับในแต่ละพิธีกรรมนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะหาพุทธแท้เลยในแต่ละพิธีกรรมนั่นก็ยากนะขึ้นบ้านใหม่มันก็จะมีทั้งพุทธทั้งพราหมณ์ผสมผสมนะฮะหรือว่าจะเป็นการไหว้พระขอพรอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีพุทธกับพราหมณ์ผสมผสมกันนะครับหรือบางคนอาจจะทำพิธีกรรมนะครับเกี่ยวกับความเจริญการเปิดกล้องนะละครนะก็จะมีอะไรรวมๆผสมผสมกันนี่คือเรียกว่าเหมือนกับวัฒนธรรมที่ควบรวมนะครับกลายเป็น บางอย่างมันก็แยกกันไม่ออกประมาณนี้นะครับก็เล่าให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วมูเตลูมันก็ประมาณนี้นะฮะใครจะเชื่อนะครับหรือไม่เชื่อสิ่งใดก็แล้วแต่สุดแต่คนนะครับมันก็ไม่ถูกไม่ผิดอะไรก็แล้วแต่ว่าเราจะรู้สึกแบบไหนนะครับแต่อย่าทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ยอันนี้จำเป็นนะครับอย่าทำให้ใครเดือดร้อนอย่าทำให้ใครเสียหายแล้วก็อย่าทำให้ใจเรามีความทุกข์กังวลนะครับจริงๆทำเพื่อให้ชีวิตจิตใจมันดีขึ้นนะแต่ถ้าทำแล้วชีวิตมันแย่ลงจิตใจแย่ลงทรัพย์สินเงินทองแย่ลงแปลว่าไม่ใช่มูละนะฮะอันอาจจะเป็นการหลงผิดบางสิ่งเพราะว่า มูมันคือการความเชื่อที่สร้างขึ้นเพื่อให้ตนเองมีไม่กายใจทรัพย์สินเงินทองหรือความสุขส่วนตัวที่มันดีขึ้นนะครับโอเคก็ฝากไว้นะครับใครที่ ถามมาหลายคนแล้วนะฮะก็นะครับตามนี้แหละนะโอเคเรามาดู12ราศีดีกว่าครับชาวราศีเมษพฤษภแล้วก็ราศีเมถุนนะครับในช่วงวันนี้ซึ่งเป็นวันเสาร์นะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับวันนี้กิจกรรมมันมีกิจกรรมนอกบ้านนะครับในพื้นดวงบางคนอาจจะต้องเดินทางบางคนอาจจะมี การเดินทางระยะสั้นหรือระยะไกลอะไรก็ตามนะครับในช่วงวันนี้รวมไปถึงเรื่องของกิจกรรมสังคมในช่วงนี้อาจจะมีการนัดหมายเพื่อน นัดหมายคนรู้จักนะครับหรือว่า บางคนอาจจะมีการรวมญาติเยี่ยมญาติหรือว่าพบเจอคนรู้จักอะไรประมาณนี้นะครับเรียกว่าวันนี้ดูยุ่งๆแล้วก็มีกิจกรรมอะไรมากพอสมควรเนาะและแถมนะครับวันนี้ค่อนข้างพอใจในระดับหนึ่งและกันในเป้าหมายที่เราต้องทำในวันนี้นะฮะ บางคนอาจจะมีการไปขายของนะครับบางคนอาจจะอยู่บ้านเคลียร์บ้านจัดการบ้านหรือว่าดูหนังดูซีรีส์ดูละครหรือว่าจะมีกิจกรรมอื่นๆใดก็ตามนะครับวันนี้นะครับถือว่า ค่อนข้างได้ตามเป้าหมายนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะทำอะไรนะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องการเดินทางเลยวันนี้นะครับมีอุปสรรคนิดนึงนะต้องระมัดระวังเรื่องของอุปสรรคมันอาจจะมีอุปสรรคกลางทางหรือปลายทาง ไปในสถานที่ที่เราไปแล้ว ร้านไม่เปิดหรือว่า สถานที่นั้นปิดอะไรพวกนี้นะครับเราก็ไม่ได้เช็คข่าวนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องดูเรื่องข่าวคราวดีๆแล้วก็เช็คดีๆในสถานที่ที่จะไปนะครับแล้วก็เตรียมข้าวของเตรียมรถเตรียมอะไรก็ตามที่มันต้องเช็คนะครับบางทีแบบรถเสียกลางทางหรือมีปัญหาอะไรกลางทางอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะแล้วก็วันนี้ใครที่ทำงานนะครับมันจะมีไฟเต็มที่เลย ไฟลุกโชนฉะนั้นช่วงวันนี้คนราศีเมษก็เหมาะกับการทำกิจกรรมที่เรา อยากทำนะครับคุณอยากทำสิ่งใดทำมาเลยช่วงนี้ต้องระมัดระวังคนใกล้ชิดป่วยไข้ไม่สบายนะบางทีมันมีคนรู้จักนะครับ ที่ไม่สบายนะครับบางทีอาจจะโรคประจำตัวนะครับหรือโควิดอันนี้น่ากลัวหน่อยหรือว่าบาดเจ็บอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นช่วงนี้ จะได้ข่าวคนนะครับรู้จักบาดเจ็บลื่นสะดุดหกล้มเจอของแข็งของมีคมเจออะไรที่มันทำให้เราแตกตื่นตกใจนะครับในช่วงนี้ก็ต้อง save ตัวเราแล้วก็ save ในการพูดคุยอะไรกับใครด้วยเพราะว่าถ้าเราไปเจอคนที่ป่วยไข้ไม่สบายเดี๋ยวเราจะ นำโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาบ้านนะครับรวมไปถึงเรื่องของ ความรักนะครับในช่วงนี้คนโสดก็มีโอกาสนะครับที่จะคุยกับใครถ้ามีใครคุยด้วยอยู่นะฮะแล้วก็ลังเลอะไรบางอย่างวันนี้จะมีความคืบหน้าหรืออย่างน้อยอาจจะ ได้ข่าวดีนะครับหรือได้ฟังข่าวความลับอะไรบางอย่างของเขาอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ มันเป็นช่วงที่คนเอาเรื่องต่างๆมาระบายให้เราฟังนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระวังจิตตก ระวังจิตมันแกว่งนะครับพยายามสวิงให้มันอยู่ตรงกลางๆนะครับพยายามอย่าตื่นตระหนกนะครับในเรื่องต่างๆเพราะว่าถ้าบางทีเราต้องใช้ใจเราต้องใช้ร่างกายเราต้องใช้อะไรก็ตามที่จะต้องเดินต่อไปในระยะยาวนะครับถ้าจิตตกตอนนี้บางทีมันตัดสินใจอะไรมันจะพลาดได้ง่ายๆนะครับรวมไปถึงเรื่องของ คนที่มีคู่มีแฟนนะครับในวันนี้คู่หรือแฟนเรานะครับก็ค่อนข้างจะ อาจจะป่วยไม่สบายข้อแรกนะข้อที่2คือ เขาอาจจะสับสนกังวลอะไรบางอย่างข้อที่3คือเขายังสามารถช่วยเหลือนะครับบางเรื่องกับเราได้และข้อต่อมาคือเขากำลังอาจจะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายมีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามที่เขาอยู่ในช่วงนี้เราดูแลเขาใกล้ชิดหรือว่าลองสอบถามถามไถ่อะไรบางอย่างหรือส่งสัญญาณอะไรบางอย่างดูก็เขาอาจจะให้เรารอช่วยอะไรบางอย่างได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเควันนี้ มาดูราศีอื่นต่อครับราศีพฤษภนะฮะช่วงวันนี้ พื้นดวงมันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะครับ ท่านที่คาดหวังเรื่องของการเงินนะครับมีโอกาสจะสำเร็จท่านที่มี ความตั้งใจนะครับที่จะทำกิจทำการสิ่งใดในวันนี้นะครับมันมีหนึ่งนะครับเรื่องของ การเงินนะครับที่เข้ามา2มีการเดินทางระยะสั้น3มันมีดวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติพี่น้องหรือว่าคนรู้จักนะครับอาจจะต้องมีการเดินทางไปมาหาสู่นะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าการเดินทางไปไหนมาไหนหรือพบเจอคนหรือว่าญาติพี่น้องอะไรพวกนี้มันต้องป้องกันเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ประการต่อมาช่วงนี้ใครที่ทำกิจทำการใดๆก็ตามในเรื่องของเงินทองนะครับมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นแต่ว่าจะได้ข่าวคนใกล้ชิด ป่วยไม่สบายเข้าโรงพยาบาลหรือเข้าศูนย์นะครับศูนย์แพทย์หรืออะไรก็ตามนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันเริ่มเข้าใกล้ตัวเข้ามาเรื่อยๆแล้วบางทีอาจจะเป็นคนเพื่อนบ้านนะครับหรือว่าอาจจะเป็นคนอยู่ในตึกในอาคารที่เราอยู่หรือว่าบางทีอาจจะเป็นคนที่เรารู้จักในที่ทำงานอะไรประมาณนี้นะครับมีดวงที่ทำให้เราตื่นตระหนกนะครับในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นยุคปัจจุบันมันก็คงเป็นเรื่องโควิดนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้อง save ร่างกายดีๆนะแล้วก็เรื่องของแฟนนะครับระยะนี้คนที่โสดกับคนที่มีคู่นะครับวันช่วงนี้เรียกวันนี้นะ ดวงดีเรื่องความรักนะครับคุณอาจจะพบเจอพูดคุยนะครับสิ่งใดก็ตามแนวโน้มเรียกว่าความรักถือว่ายังพอที่จะคาดหวังได้นะครับถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยล่ะนะ ฉะนั้นวันนี้จะทำอะไรไปไหนกับแฟนหรือว่าไปทำอะไรร่วมกันก็ถือว่า happy มีความสุขดีนะครับแล้วก็เรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับในช่วงนี้ที่ต้องระมัดระวังคือ 1 เจ็บคอนะครับ2มีอาการปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวปวดหลังคอบ่าไหล่นะครับมันปวดบางทีมันเหมือนกับ อาจจะนั่งนานนั่งผิดท่านั่งผิดเก้าอี้อะไรก็ตามหลังมันตึงนะครับมันก็เลยดึงให้สมองแล้วก็เส้นเลือดนะครับที่ขมับมันตึงยกตัวอย่างนะมันก็เลยทำให้ปวดหัวได้นะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้พยายามจัดระเบียบร่างกายดีๆมีเวลาพักก็พักอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ช่วงนี้นะครับ อีกอย่างระวังท้องเสียด้วยนะครับไม่รู้ไปทานอะไรมารวมไปถึงนะครับเรื่องของการเงินในระยะนี้ มุมดาว ก็เรียกว่าค่าใช้จ่ายนะครับจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติพี่น้องเรื่องของครอบครัวนะครับหนักพอสมควรหรือข้าวของเครื่องใช้จุกจิกนะครับช่วงนี้หรือดวงวันนี้นะครับอาจจะไม่ได้ซื้ออะไรที่มันมีราคาแพงๆเป็นชิ้นเดียวเป็นชิ้นเป็นอันอาจจะเป็นเรื่องของ ซื้อของจุกจิกนะครับแล้วค่าใช้จ่ายในการซื้อของที่สมมติว่านี่ต้องไปตลาดหรือเข้าห้างค่าใช้จ่ายสูงกว่าที่คิดนะฉะนั้นคุณเตรียมความพร้อมหรือว่าจด list รายการไว้จะได้ไม่ลืมแล้วก็อีกอย่างคือไม่ซื้ออะไรที่มันฟุ่มเฟือยนะครับช่วงนี้เร็วให้ save เรื่องเงินเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็โอเคมาดูแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่สนุกวันหนึ่งแต่ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายด้วยครับต่อมาคนราศีเมถุนในช่วงวันนี้พื้นดวง มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะใครที่คาดหวังเรื่องการเงินควรจะไป ทำงานค้าขายซื้อขายแลกเปลี่ยนไอเดียในการวางแผนการเงินลงทุนนะครับหรือบางทีอาจจะเป็น เรื่องของการผัดผ่อนผ่อนผันเรื่องเงินทองหรือว่าหนี้สินนะครับวันนี้นะครับวันดีสำเร็จในสิ่งที่เราคาดหวังจริงๆวันนี้ก็พรุ่งนี้นะ แล้วก็ประการต่อมาในช่วงนี้ถ้าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครยังพอที่จะมีคนช่วยเหลือได้นะครับช่วงนี้จะมีการเดินทางระยะสั้นๆแล้วก็กิจกรรมทางสังคมเริ่มเยอะขึ้นนะครับคุณอาจจะ ล็อกดาวน์นี่แหละคุณอาจจะไปหาเพื่อนไปเจอใครนะครับในช่วงนี้หรือว่ามีโซเชียลช่วงนี้มันจะคลุกอยู่กับสังคมทาง ความเป็นจริงกับหรือสังคมทางเขาเรียกสังคมทิพย์นะครับในโลกของโซเชียลช่วงนี้คุณจะคลุกอยู่กับเรื่องเหล่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลกับเรื่องของสังคมมันรุนแรงเขาเรียกมันเข้มข้นแสงสว่างจ้านะครับอยู่ส่องมาที่ตัวเราอยู่เพราะฉะนั้นช่วงนี้เลยบอกเลยว่าช่วงนี้อาจจะใช้หน้าจอเยอะใช้โทรศัพท์หรือว่าอาจจะมีการเดินทางระยะสั้นอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้อง save ร่างกายแล้วก็ save เรื่องของไอเดียแล้วก็ save เรื่องของความเหนื่อยล้าในสมองอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นก็ต้องเบาๆนิดนึงในง่ายๆคือพักผ่อนบ้างเดี๋ยวมันจะช็อตหรือน็อกนะฮะ แล้วก็คนใกล้ชิดเขาจะห่วงนะครับรวมไปถึงเรื่องของ สุขภาพร่างกายอย่างนะครับในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับคุณอาจจะเจอเรื่องอะไรก็ได้ทำให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวข้อแรกข้อที่2เรื่องของ จะเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายนะครับภูมิแพ้ใครที่เป็นภูมิแพ้ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ช่วงนี้มันจะเหนื่อยเป็นพิเศษก็เรียกว่าหายใจไม่ลึกหายใจไม่เต็มปอดก็ได้นะ มันก็เลยทำให้ หายใจสั้นโดยที่ไม่รู้ตัวเลยเหนื่อยนะครับช่วงนี้ก็เลยดูเรื่องการปรับลมหายใจนิดนึงคนที่มีคู่นะครับในช่วงนี้แฟน ระยะนี้พอที่จะพึ่งพาหรือคาดหวังได้อยู่นะครับแล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องสังคมเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อหรือว่าอะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับมันจะมีบางอย่างที่ทำให้เราแบบชื่นใจอยู่บ้างประมาณนี้นะครับในช่วงนี้รวมไปถึงนะครับเรื่องของ คนที่โสดนะครับช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังคนที่มีคู่เข้ามาด้วยนะบางทีอาจจะมาแบบ เราไม่คาดคิดคาดฝันหรือว่ามาหลอกลวงอะไรก็ตามช่วงนี้ต้องฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งรีบ ตัดสินใจอะไรบางอย่างไปนะครับแล้วก็มาดูเรื่องบทสรุปนะครับคนราศีเมษในช่วงวันนี้พื้นดวงการเดินทางการติดต่อการเจรจาต่อรองนะครับในช่วงนี้ถือว่าประสบความสำเร็จดีแล้วก็มีการเดินทางระยะสั้นแล้วก็การทำสิ่งใดให้มันเหนื่อยให้มันล้าให้มัน เรียกว่าหมดแรงหมดพลังนะครับดีเป็นพิเศษนะครับแล้วก็มีกิจกรรมเขาเรียกว่างานแทรกงานด่วนเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องเตรียมความพร้อมเผื่อไว้ด้วยนะครับอาจจะมีปัญหาอะไรที่เราต้องรีบแก้ไขนะครับเรียกว่าราศีคน เสน่ห์ของราศีนะครับของราศีเมษนะครับในช่วงวันนี้อยู่ที่เสื้อผ้าสีเข้มๆเข้าไว้นะครับต่อมาเสน่ห์ของราศีพฤษภนะครับในช่วงวันนี้ จะเรียกว่าเสน่ห์ของราศีพฤษภอยู่ที่ปากนะครับช่วงนี้ปากดีช่วงนี้ปากพูดคุยอะไรแล้วคนเชื่อถือนะครับหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับบ้านและครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ราศีเมื่ออยู่ที่ปากแล้วก็ทำให้ปากมันดูสว่างสดใสดูมี สุขภาพดีนะครับบางคนที่เป็นผู้หญิงก็อาจจะทาลิปสติกนะครับส่วนคนที่ไม่ทาก็ใช้แมสใช้หน้ากากอันที่มันเด่นๆอันที่เราใช้แล้วสบายใจอันที่มันใส่แล้วรู้สึกว่ามีความมั่นใจอะไรประมาณนี้นะมันจะช่วยได้เยอะครับราศีอยู่บริเวณนี้นะฮะส่วนเรื่องของหน้าที่การงานทำอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่ามีดวงเดินทางระยะสั้นๆหรือว่าเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษด้วยนะครับมีดวงใช้เงินเยอะเนาะแล้วก็ประการต่อมาครับคนราศีเมถุนเสน่ห์คนราศีเมถุนอยู่ที่กายทิพย์เนื้อทิพย์แสดงว่า จะทำกิจทำการใดๆก็ตามนะครับวันนี้ต้องแบบต้องกลิ่นหอมนี่ฟังแล้วมันก็แปลกๆแต่ฟังแล้วมันก็เป็นตามนั้นจริงนะคือเรียกว่า ผิวสะอาดสะอ้านก็ได้นะครับเขาเรียกว่าทำร่างกายให้มีกลิ่นหอมสะอาดสะอ้านก็กายทิพย์เนื้อทิพย์ ทำสิ่งใดคิดสิ่งใดนะครับมันจะมีแรงดึงดูดที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับโอเคเนาะ โอเคครับผมลงดวงนะครับเมื่อสักครู่นี้เมื่อวานนี้ลงไป4คลิปนะครับเรื่องของดาวพุธย้ายนะครับย้ายที่5ถึง23นะเราได้ประโยชน์จากการที่ดาวย้ายอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าแน่นอนดาวย้ายมันมีดีไม่มีดีมีอะไรกันไม่รู้นะเยอะแยะหมดเลยนะครับแต่ว่าเราอยากจะหาประโยชน์จากดาวย้ายเนี่ยเราจะโฟกัสเรื่องอะไรนะครับมันถึงจะทำแล้วประสบความสำเร็จเป็นพิเศษในกรณีที่ดาวย้ายนะครับแบบนี้เนาะโอเคลองฟังได้นะฮะเมื่อวานลงไป4วันนี้ลงอีก4นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับคิดอ่านประการใดทำสิ่งใดขอให้สมปรารถนาแล้วก็แข็งแรงนะครับเราหลับฝันดีพรุ่งนี้ตื่นสดชื่นแจ่มใสนะครับพบแต่สิ่งดีๆนะครับทำอะไรก็ให้สำเร็จนะครับ เป็นกำลังใจเสมอมาครับสวัสดีครับ